ระบบถังน้ำมันเชื้อเพลิงของรถ ATV Commander สองร้อย ทางโรงงานผู้ผลิตได้ทำการออกแบบถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับโดยมีแฟริ่งเนี่ยนะครับครอบอยู่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับทำจากพลาสติกแบบทันสมัยนะครับเป็นพลาสติกสมัยใหม่เราเรียกกันว่า เอ บี เอส ครับคุณสมบัตินะครับข้อดีคือทนทานแข็งแรงครับและต่อต้านแรงดันแรงเค้นได้สูงรวมถึงสามารถต่อต้านการกัดกร่อนของสารเคมีที่มีในน้ำมันเชื้อเพลิงได้อีกทั้งยังปลอดสนิมอีกด้วยความจุของถังน้ำมันนะครับสามารถเติมเต็มได้ หกจุดศูนย์ ลิตรครับเพียงพอที่จะไปทำการขับขี่ในสวนเกษตรรีสอร์ทนะครับหรือแม้แต่ภูมิประเทศที่สามารถไปได้ในระยะไม่ไกลมากนักนะครับข้อควรจำครับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่จะใช้เติมกับรถ COMMANDER สองร้อยเนี่ยต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า เท่านั้นครับน้ำมันตระกูล E เอทานอลเนี่ยห้ามใช้ครับเช่น อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับเครื่องยนต์ของ ATV Commander สองร้อย ครับหากใช้ไปนะครับอาจจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเสียหายได้ครับและทั้งหมดนี้ก็คือระบบถังน้ำมันเชื้อเพลิงของรถ ATV Commander สองร้อย ครับ